สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับช่อง Donsod เช่นเคยนะครับ วันนี้เราปิดร้านละเราปิดร้านเราเรียบร้อยแล้ว แล้วก็วันนี้ผมเลยมารับพี่ที่บ้าน หลังจากเราปิดร้านแล้วเพราะว่าผมจะพาพี่ไปกินข้าวเออแล้วบอกเลยว่า วันที่จะพาไปกินเนี่ยโคตรถูกเลย เพราะว่า เป็นร้านที่เพื่อนผมมาแนะนำมามาไปกินกันเมื่อวันก่อน เป็นร้านข้าวต้มนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยสิบบาทยี่สิบบาทเองนะครับ ซึ่งผมตกใจมากตอนแรกข้าวต้มบ้าอะไรวะสิบบาทยี่สิบบาทหมายถึงกลับนะ เออ เพราะฉะนั้นปกติเราเวลาเราไปกินพวกข้าวต้มโต้รุ่งเนี่ยเรารู้อยู่แล้ว ราคากับข้าวอ่ะอยู่ที่ประมาณแปดสิบเก้าสิบใช่ไหมพี่
เป็นร้อยอ่ะกินที
อย่างหนึ่ง อ่าถูกต้อง แล้วไอ้ข้าวต้มอ่ะมันถูกกับข้าวสวย แต่ไอ้ตัวกับอ่ะมันแพง แต่เนี่ยมันถูก เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมีงบสองร้อยเดี๋ยวผมจะเลี้ยงพี่เลยอยากสั่งอะไรไปสั่ง แล้วดูดีว่าสองร้อยเนี่ยจะได้กับกับข้าวนะ เยอะแค่ไหนนะบนโต๊ะ เพราะต้องบอกเลยว่าตอนนี้เศรษฐกิจค่อนข้างที่จะแพงอะไรก็แพงเนาะทุกอย่างเลยตอนนี้ เหมือนร้านเราอ่ะผมยังไม่ได้บอกพี่ลืมบอกไปว่าล่าสุดหมูอ่ะ ก็โลละสองร้อยสิบหกบาทแล้วอืมที่ร้านเรา
โคตรนี่คือเกือบจะชนเพดานแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ตั้งแต่ที่เราขายมาปกติเรายังไม่เคยเกินหลักสองร้อยนะหมูอ่ะจนมันมันมันแตะแล้วด้วยเรื่องของร้านเราขายถูกมากนะคือเจ็ดสิบเก้าบาท แล้วก็แต่เราก็ไม่ได้ขึ้นราคานะเพราะเรายังยังตึงได้อยู่แต่ถ้ามันแตะหลักไปสองร้อยยี่สิบเกือบสองร้อยสามสิบเนี่ยอาจจะต้องขึ้นสักสิบบาทเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะนั้นเป็นเรื่องของร้านเนาะก็ยังไงวันนี้เราจะพาไปกินข้าวไปกินข้าวต้มกัน เดี๋ยวจะพาไปแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันนะเดี๋ยวผมขอขับรถก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านโอเคครับไป เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็ถึงร้านข้าวต้มแล้วนะ ก็คนเยอะมากเลยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าราคาเป็นยังไงแล้วก็อาหารหน้าตาเป็นไงมาตามผมมาเลย กับข้าวเยอะมากเลยพี่ นี่เรามาค่อนข้างที่จะสายเหมือนกันนะกับข้าวก็เหลือประมาณนี้แหละ สั่งอาหารนะครับเอาเห็ดครับ แล้วก็หมู แล้วก็เอายำไข่เค็ม แล้วก็เอาเนี่ยครับ ยำปลา ยำไข่เค็มครับ แล้วก็เนี่ยครับผักไอเนี่ย อ่าครับผม
ปลาป่องมา
ยำปลากรอบก็ได้ครับ แล้วก็ เอาหอยครับ หอยลายยำหอยลาย พอแล้วครับ
ไม่เพิ่มอ้าวลงนี่เลย
ต้ม ขอบคุณมากครับ แค่นี้พอครับ
พอไหม ใครเอาข้าวเพิ่มอีกไหมทางนี้
เนี่ยพี่ น่ากินมากเลย แค่นี้แค่นี้พอเนาะ <laughs> ก็
จะรุดรัดเข็มขัดแบบนี้
ใช่ก็เนี่ยแหละกับข้าว สิบ บาท ยี่สิบ บาท เดี๋ยวดูกันว่ารสชาติเป็นไงนะครับ เดี๋ยวขอชิมก่อนเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวนะชิมทีละอย่าง เอาหมูก่อนแล้วกัน เนี่ยสิบบาท ขอบคุณมากครับ ร้อน <laughs> ร้อนเอาเลยปลากระพอง หมูโคตรนุ่มอ่ะ เห็ดเห็ด เห็ดก็ดี ไม่น่าเชื่อ
กินมากินบ้างเนี่ยจำได้ไหม
มีผัดเห็ดเพียบ หมูหวาน น่าจะคะน้าเปล่าไม่แน่ใจ ผัดหอยลาย ยำยำปลาสลิด ปลาปลากรอบ แล้วก็ยำไข่เค็ม เนี่ยปลากรอบ ตัวเป้งๆว่ะ ร้านก็คือบายมั้ง อืม อันนี้หอย
เอ่อมากันห้าคน
อร่อยมาก ไม่คิดว่าราคาเนี้ย อร่อยมาก อร่อยจริง เหมือนเราไปกินแบบว่า ร้านข้าวต้มแปดสิบเก้าสิบเลยอะแต่ถูกมาก ผักไข่เน้นๆเลย
เขากำลังผัดอะไรอยู่ก็ไม่รู้อ่ะ
อร่อยมาก บอกเลยว่า สิบ บาท ยี่สิบ บาท ราคาเนี้ยโคตรอร่อย ตอนแรกผมคิดว่าพอพอไม่น่าจะโอเคนะ แต่บอกเลยอร่อยมาก
ก็ดูจากคนที่มากินแล้วก็เยอะอยู่
ได้ไม่แพงเลย
ไม่แปลกใจ
เดี๋ยวผมขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวยังไง
พี่อย่าลืมโต๊ะต่อนะ
ท้ายคลิปมาว่ากันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อน โอเคครับ
สองสี่หกแปดร้อยร้อยยี่ร้อย หนึ่งร้อยสามแปด
โอเคครับ พวกนี้มันจานเท่าไหร่บ้างครับพี่
ถ้าเป็นจานยาวอย่างนี้ยี่สิบบาท
อ๋อ ถ้าไปจานกลมก็คือ สิบ บาท โอเคครับ
ถ้วยละสามน้ำบาทหนึ่ง
โอเคได้ครับ ขอบคุณมากครับ
พอใช้ได้ไหมคะ
อร่อยเลยครับ <laughs> พอดีเพื่อนแนะนำมาก็เลยมาลองดู ใช่ ขอบคุณมากเลยครับ
สามแปดหนึ่งสี่ ศูนย์เอาใหม่
<laughs>
เดี๋ยวเราลูกค้าผิด ต้องอย่างนี้ถึงจะถูก
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ ครับผม
ค่ะเชิญใหม่นะคะ
ได้ครับ ก็วันนี้นะครับ โดนค่าเสียหายไปทั้งหมด เดี๋ยวนะ ถ้าจานเหลี่ยมๆอย่างเงี้ยยี่สิบ บาท เท่ากับว่าเรามีจานเหลี่ยม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จานก็ร้อยหนึ่ง แล้วก็จานกลมอย่างละสิบ ก็ร้อย ร้อยยี่สิบ แล้วก็น้ำอย่างละแก้ว แล้วก็ สิบ บาท ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบสอง บาท ป่ะอิ่ม เดี๋ยวไปต่อขนมหวานดีกว่า
อิ่มด้วย
ไปก่อนกลับบ้าน เอาละครับหลังจากที่กินร้านเจเล็กเสร็จนะครับ ก็คือข้าวต้ม ว่าเดี๋ยวจะมาต่อขนมหวานนะครับ ก็ พอดีตอนแรกก็ไม่ได้กะจะมากินละเพราะว่าเรากินแต่ของคาว แต่ทีนี้ว่าลอง search ดูแล้วก็เจอ เพราะฉะนั้นและเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยด้วยว่าเดี๋ยวไปดูกันว่าอร่อยหรือเปล่าไปไป ใช่ อยู่ไม่ไกลจากร้านข้าวต้มเลย ก็ <coughs> เดี๋ยวผมเอาเป็นเนยนมโอวัลโอวัลตินแล้วกันนะ ขนมปัง ขนมปัง แล้วก็เครื่องดื่มผมเอาเป็น อะไรดีวะพี่ เอาเป็น ชาเนสทีนมสดแล้วกัน จริงๆอ่ะ อยากกิน <laughs> เอ่อ ไอ้นี่นะ <coughs> ปังเย็นนะ แต่ว่าเรากินข้าวต้มอิ่มแล้ว เพราะฉะนั้นเอาแค่สองอย่างก็พอนะ โอเค นี่ครับผม ครับ เดี๋ยวมาดูว่าหน้าตาเป็นยังไง โอเคครับผม เอาละครับ ก็มาเสิร์ฟเรียบร้อยนะครับ ก็นี่ เป็นเนยนมโอวัลติน แล้วก็ชาเนสทีนะครับ เนสทีนมสด เดี๋ยวชิมชาเนสทีก่อนแล้วกันนะครับ อร่อยนะพี่ นัวมากเลย มันมันนมนมสด อร่อยจริง อร่อยจริง นี่ขนมปัง ผมบอกว่าคืนนี้นอนหลับฝันดีอ่ะข้าวต้มก็ถูก ตบของหวานอีก เดี๋ยวขอตัวกินก่อนดีกว่า เนาะ จะได้กินได้เต็มที่ <laughs> เอาละครับ วันนี้ก็อิ่มนะพี่เนาะ ก็โดนไปสองร้าน แล้วก็บอกเลยว่าอยู่ในงบไม่เกิน สองร้อย จริงๆนะครับ วันนี้โดนไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ตีเป็นกลมๆนะ ถ้ากลมๆก็คือ สองร้อย นั่นแหละ ทอน สิบ บาทนะครับ ก็ร้านแรกที่เราไปกินวันนี้ก็เป็นข้าวต้มครัวคุณเล็กนะครับ ต้องบอกเลยว่าราคาไม่แพงเป็นกันเอง แล้วก็ ของถูกคือดี ใครจะบอกว่าอาหารถูกและไม่อร่อย อันนี้ไม่จริงนะครับ ต้องบอกเลยว่าอร่อยทุกอย่าง แล้วก็ มาตบด้วยขนมหวานที่เรา search กันจู่ๆเรา search แล้วเจอ ก็คือร้านเหลี่ยมนมสด ร้านนี้ก็คือขึ้นชื่ออยู่แล้ว เพราะว่า <laughs> ตอนแรกเราไม่รู้เราเข้าไป โอ้โห ดาราติดเต็มผนังเลย
เฮ้ยอีกหน่อยเราก็จะเป็นหนึ่งในนั้น
<laughs> ยูทูบเบอร์คนอื่นจะไม่มีอะไร <laughs> แล้วเราเป็นใคร <laughs> โอเค ก็วันนี้ก็ยังไงก็ ฝากติดตามช่องด้งสดด้วยนะครับ แล้วก็อยากสนับสนุนช่องเราก็คือง่ายๆ ไปสั่ง <laughs> อาหารร้านเราเยอะๆนะครับ ก็สามารถไปดูที่เพจ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ลิงก์เพจไปกดไลค์กดแชร์เพจร้านให้หน่อยนะครับ ชื่อว่าร้านด้งสดนะ ส่วนเมนูหรือว่าอยากจะสอบถาม ถ้าใครอยู่ไกลนะครับ จากพระรามสองนะครับ อยากจะให้ส่งหรือว่าอะไรยังไงก็ทักมาทางเพจได้จะมีแอดมินตอบนะครับ ค่าส่งก็คิดตามระยะทางนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับช่องด้งสดด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ด้นสด